ร่วมสุขภาพดีโดย โรงพยาบาลเวชธานี อาการปวดหลังปวดแขนล้าวไปถึงกรามนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ปวดท้องแน่นท้อง โดยเฉพาะช่วงตรงลิ้นปี่เนี่ยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นการปวดแบบธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าจริง ๆ อาการเหล่านี้มีอัตราเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตอบคำถามด้านนี้นะคะ ขอต้อนรับนะคะนายแพทย์ศุภสิทธิ์สถิตตระกูล อายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
จริงเหรอคะที่อาการแบบปวดท้อง ปวดหลังปวดไหล่ร้าวไปถึงกรามมันคือโรคหัวใจเหรอคะ
ครับก็เป็นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับโรคนี้คนไข้ส่วนใหญ่มักจะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกแต่ก็มีบางคนเหมือนกันที่บอกว่าอาการแน่นหน้าอกเนี่ยมีร้าวไปที่คอหรือว่ากราม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าไปที่ไหล่หรือว่าแขนได้นะครับหรือบางคนมาด้วยจุกๆแน่นๆลิ้นปี่รู้สึกเหมือนอาหารไม่ย่อยจนได้รับการวินิจฉัยผิดไปเป็นโรคกระเพาะหรือว่าโรคกรดไหลย้อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม คือปกติเนี่ยคนที่ปวดเหมือนปวดแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยจะเข้าใจว่าอันนี้คืออาการของการเป็นโรคหัวใจแต่จริงๆการปวดท้องต่างๆมันก็เป็นโรคหัวใจได้โรคหลอดเลือดได้ใช่ไหมคะแล้วมันมี
ใช่ครับ
วิธีการสังเกตอื่นๆอีกไหมอะคะคุณหมอ
ครับผมว่าหลักๆก็คงต้องดูที่เรื่องของปัจจัยเสี่ยงก่อนนะครับถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะแล้วก็คุณมีอาการที่สงสัยโดยไม่จำเป็นต้องเป็นอาการแน่นหน้าอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
หากว่ามีอาการปวดหลังหรือปวดท้องร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยงก็คงต้องรีบตรวจหาดูว่ามีโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดด้วยหรือเปล่ากลุ่มเสี่ยงก็จะประกอบไปด้วยคนไข้ที่อายุมากนะครับโดยเฉพาะอายุเกิน
ค่ะ
65 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ผู้ชายจะพบได้บ่อยกว่าผู้หญิงแล้วก็ถ้ามีประวัติสูบบุหรี่นะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็คนที่มีโรคบางอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงหรือในคนที่มีประวัติครอบครัวที่มีโรคหลอดเลือดแดงโป่งพองมาก่อน
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราโอเคเจอว่าเป็นแล้ววิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอ
การรักษาเนี่ยหลักๆจะมีอยู่2วิธีด้วยกันวิธีที่1ก็คือเป็นการผ่าตัดใหญ่ก็คือผ่าตัดเปิดช่องอกหรือว่าช่องท้องเข้าไปยังหลอดเลือดแดงโดยตรงส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่าหลอดเลือดแดงเทียมผ่านทางสายสวนวิธีนี้เนี่ยข้อดีก็คือแผลเนี่ยจะเล็ก
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาในการพักฟื้นตัวเนี่ยสั้นกว่าการผ่าตัดใหญ่นั่นเองครับผม
อืมคุณหมอคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ไหมคะแล้วใช้เวลานานไหม
การรักษาเนี่ยก็คือเป็นการเหมือนแค่ประคับประคองไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ยังมีโอกาสที่จะเกิดหลอดเลือดแดงโป่งพองในตำแหน่งอื่นได้อีกในอนาคตสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการควบคุมปัจจัยเสี่ยงเลิกสูบบุหรี่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามควบคุมเรื่องของระดับไขมันในเลือดครับก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มันเกิดเพิ่มขึ้นมาอีกได้
อืม วันนี้เราก็ได้รับความรู้จากคุณหมอไปมากพอสมควรแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานีให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI